แล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนี่ยพระอาจารย์ก็จะจัด งาน สวดมนต์ก็คือจัดงานสวดพุทธมนต์แล้วก็เฉลิมพระเกียรติก็คือในหลวงรัชกาลที่สิบของเราเนี่ยอ่านี่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะญาติโยมญาติธรรมญาติโยมญาติธรรมท่านไหนอยากจะไปสวดมนต์อยากจะไปปฏิบัติธรรมก็ไปได้ที่วัดป่าดอนบ้านเทือนตำบลกังใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะพระอาจารย์ก็จะจัดงานสวดมนต์ปฏิบัติธรรม น่าจะคนจะไปเยอะอยู่เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากจะไปก็ไปนะโยมนะไปสวดมนต์ภาวนา เฉลิมพระเกียรติถวายในหลวงของเราเนาะนี่นี่ก็เห็นพอดีเดินมาเห็นก็เลยได้ถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็ญาติธรรมญาติโยมเนี่ยมาหลายคนหลายที่หลายแห่งมีทั้งยูทูบปงยูทูบเบอร์แล้วก็ญาติธรรมญาติโยมหลายที่หลายแห่งแล้วก็มีมูลนิธิพร้อมกับญาติธรรมแหละเพราะฉะนั้นแล้ว วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะโยมนะวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะอย่าพลาดนะโยมนะไปสวดมนต์ปฏิบัติธรรมด้วยกันเนาะวันนั้นพระอาจารย์ก็วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี้ แจกอย่างเดียวโยมแจกทานอย่างเดียวพระอาจารย์ก็จะมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กประมาณ สองถึงสามร้อย คน แล้วก็มอบรถรีเฟอร์ให้กับ หน่วยงานที่ช่วยเหลืออนุเคราะห์สงเคราะห์ คน แล้วก็จะได้ มอบทุนการศึกษงศึกษาแจกข้าวสารอีกโยมน่าจะหลายตันอยู่ คือเบื้องต้นคือประมาณ หกเจ็ด ตันขึ้น แล้วก็แจกทานคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ยพระอาจารย์จะไม่รับปัจจัยโดยเด็ดขาดคือถ้าใครมาทำบงทำบุญก็ ยังไม่รับวันนั้นเพราะว่าอะไร เราก็จะทำบุญอย่างเดียว ทางวัดเราจะไม่มีการเรี่ยไรทางวัดเราจะไม่มีการรับปัจจุปัจจัยโดยเด็ดขาดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะเพราะฉะนั้นแล้วฝาก ติดตามด้วยนะโยมนะฝากติดตามไว้เป็นกำลังใจ ให้พระอาจารย์จัดงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วญาติโยมญาติธรรมท่านไหนท่านไหนอยากจะไปก็สามารถไปได้เนาะที่วัดป่าดอนบ้านเถื่อนตำบลกังใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีขอเจริญพร
มื้อนี้เป็นมื้อวันที่เท่าไหร่มื้อนี้ยี่สิบสาม วันที่ยี่สิบสามครับ วันที่ยี่สิบสาม มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและเป็นวันที่ห้า ในการเดินจาริกธุดงค์ครับทุกคนพระอาจารย์ก็ได้ออกมาจาก เอ่อโรงเรียนวังสำราญครับเมื่อคืนนี้ก็ได้เดิน จาริกธุดงค์ตอนกลางคืนครับแล้วก็ได้มา พักอยู่ที่โรงเรียนวังสำราญครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่ เขาเขาอะไรอย่างนั้น อำเภอเอราวัณครับทุกคนก็จะเข้า ตัวนี้ก็จะเป็นถนนใหญ่ที่ ย่างผ่านมาครับก็ช่วงนี้ก็ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ แต่เดี๋ยวเดี๋ยว เขาจะติดตามพระอาจารย์ จนกว่าจะสันภัตตาหารครับว่าจะไปสันใครแล้วก็มีไผที่รู้จักว่าพระอาจารย์มาถึงนี่เนี่ยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ตอนนี้พระอาจารย์ก็ได้เดินบิณฑบาตมาบรรยากาศดีมากครับทุกคน ครึ้มฝนครับไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า เอ่อก็จะเดินไปเรื่อยๆจนถึงอำเภอ เอราวัณครับทุกคนเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อเลยครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็เป็น ภูเขาทั้งหน้าทุกคนมีหมอกครับทุกคนวันนี้ ถ้าเห็นถ้าบ่มีหมอกเนี่ยก็จะเห็นภูเขา อ่าอยู่ข้างหน้าภูเขาทำทำเอราวัณบอกครับทุกคนแถวๆนี้ นะครับก็เดิน พระบัวไลก็เจ็บนิดนึงครับทุกคน เจ็บเท้า
พ่ออะไรสันแล้ว
แม่ แม่ฮู้ได้ไงว่าเพิ่นบิณฑบาตมาฮอดนี่ละ
นะ
ฮู้ได้ไงว่าเพิ่นยามมาฮอดนี่ละ
อันฉันเบิ่งในโทรศัพท์
บ่
จ้า
บางเพจกับเราเพจเพจอันพระลิ้นบ่ครับ
จ้า
โอ
พระอาจารย์ลิน
้ ก็เลยมาฮู้ว่าเพิ่นยามมาฮอดพี่แล้ว
เพิ่นสิย่างมาแต่อุดรพุ่นล่ะแต่ว่าเบิ่งมื้อวานนี้
จอบเพิ่น โอ้ว่ามาฮอดนี่ละ
มื้อนี้คือมาฮอดไวแท้
โอ้ครับ ครับตอนนี้ก็ญาติโยมก็เบิ่งตามเพจตามอย่างของพระอาจารย์ครับว่ามันมาถึงไสแล้ว
มาอีล่ะ
โอ้ยหนูในมุมจะทีเพิ่นหมู่บ้านมาอยู่บ้านกุลินจีนหมู่ว่า
ครับนี่ก็เป็นความชื่นมื่นของ
นานแล้วเพื่อนให้เพิ่นนอนอยู่โรงเรียน
อ๋อ
บ่รู้จัก
หนูว่ามันจะเปลี่ยนเสื้อผ้า
ผมกับผู้จักกันผมนำมากับเพื่อนกันเลย
หนูมึงจะทีหมู่บ้านฮอดกุลินจี
<laughs> หมอ
แม่เบิ่งอุบลแม่อยู่อยู่อุดรออกจากอุดร
มันสิไปไสนู่นนี่ คนผู้โด่งมาตั้งแต่นครศรีไปเชียงใหม่ไปหยังพุ่น
ครับนี่ก็เป็นญาติโยมที่มาตักบาตรแล้วก็ ถวายน้ำครับทุกคนนี่ก็โอ้
คนผู้โด่งมากตั้งแต่แบบ โดนมากกันติดตามคนตลอดเลย
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่
ไปเชียงใหม่เนี่ยก็ติดตามติดตาม
ญาติโยมได้ตักบาตรครับตรงนี้ก็จะเป็นวัดป่าวังสำราญทองเจริญธรรมครับก็ตรงข้ามกับที่พระอาจารย์ ได้มาบิณฑบาตครับก็ ก็อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ทุกคนก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ก่อนถึงจะสันภัตตาหารครับเนี่ย <laughs> ตอนนี้ผมก็เป็นนักข่าว ติดตามตัวพระอาจารย์ไป จนกว่าจะสำเร็จภารกิจ ตอนนี้ก็ยังมีญาติโยมออกมาลัดเพื่อตักบาตรแล้วก็ถวายน้ำให้กับพระอาจารย์ลินสุจิตโตครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าของวันที่ยี่สิบสองครับทุกคน และเป็นวันที่ห้า ในการจาริกเดินจาริกธุดงค์ครับทุกคนก็เป็นบรรยากาศที่ ญาติโยมดีใจมาก
หลับไหมอ่ะ
พระมัตตบ้านนั่นดอนเทียน
พระที่ไหนครับ
อันนั้น เพื่อนอาจารย์เพื่อนนี่เด้ถามว่าเพื่อนมานำเนี่ย เออดอนเทียนทางบ้านผือเพิ่นแม่
ด วัดป่าดอนบ้านเทือน
วัดป่าบ้านดอน เทียนดอนนั่นพุ่นน่ะที่ไปไปเห็นวัดเราอยู่เดี๋ยวนี้
เออดอน บ่ไปตัววันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งวันที่สามสิบเอ็ดวันที่สามสิบมันมันสิบฮอดวัดตอนแรง
อืมมันไกลอันฮอดไสฮอดวัดดอนเลียน
แล้ว อันอันบ้านผือนะอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึงบ้านเอราวัณนะครับทุกคนตำบลผาอินแปงอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยครับ ผมยังไม่รู้เลยครับว่าพระอาจารย์จะไปฉันข้าวที่ไหนครับก็รู้แต่ว่า จะไปฉันข้าวอีกหกหรือเจ็ดกิโลครับ เพราะว่าอากาศก็ไม่ร้อนตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะครับทุกคนก็จะเดินบิณฑบาตไปเรื่อยๆครับทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของ เอ่อบ้านเอราวัณครับ นี่ครับ ตำบลผาอินแปงอำเภอเอราวัณ ก็จะมีบรรยากาศครึ้มๆฝนครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักครับทุกคน ฝนตกเอ่อปล่อยๆครับทุกคนทำให้เอ่อบรรยากาศดี สิไปเฮ็ดงานบ่ครับ
จ้าเดี๋ยวสิไปเฮ็ดงานเดี๋ยวว่าติดตามเพิ่นมาตลอด
อ๋อ แล้วก็เลยเห็นเพิ่นก็เลยมาแวะบ่ครับ
ค่ะพอดีขี่รถผ่านพอดีนึกว่าเพิ่นสิบ่มาฮอดไว้บัดนี้ตะกี้ติดตามว่าเพิ่นสิไปน้ำสม
โอ้ เออ
คือจังกี้หลวงปู่บุญชุ่มมันน่ะเพิ่นก็เดินผ่านคนกับเขาก็เป็นซ้ายคือกันกับไทเฮานี่ล่ะ
ครับ อ๋อ
เพิ่นก็ย่างคือกันนี่ล่ะ คือดงคือกันนี่ เพราะว่าติดตามเพจเพิ่นอยู่ประจำ เพิ่นประจำอยู่วัดใดก่อนหึ
วัดป่าดอนบ้านเถื่อน
อยู่จังหวัดใดนี่
อยู่ตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ
โอ้อันนี้เพิ่นสิไปภูเรือแม่นบ่จ้ะ
เพิ่นจะไปภูเรือไปเอ่อ กราบขอเป็นลูกศิษย์
ค่ะได้ยินเพิ่นว่าประมาณวันที่ยี่สิบเก้า
แต่ว่าเพิ่นอาจจะไปฮอดก่อนเพราะว่าเพิ่นต้องไปพักผ่อนอาจจะประมาณนี้นะอาจจะไปฮอดวันที่ยี่สิบแปดก็ได้
ถึง
เพราะว่ามันสิซ่าตรงนี้ครับ ตรงเอ่อภูเรือนะครับมันจะเป็นถนน
เพิ่นว่ามันขึ้นไปยากเนาะ
เมื่อถนนสั้นแล้วใช้เวลาดน
เพราะว่าเพิ่นก็ต้องเดินขึ้นแม้มันจะขนาดขี่รถก็ยังลำบากนะคะ
ครับ ตอนนี้พระอาจารย์ก็ใกล้จะมาถึงแล้วครับก็มีญาติโยมได้มาถวายน้ำ
เอาบ่ได้อันนั้นเนาะ
ตาขาวหมาตัวนี้
บ่ บ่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 ได้ซื้อกับข้าว เดี๋ยวไปซื้อตลาดอีกรอบหนึ่งก็ได้
บ่ได้ซื้อกับข้าวกับหยังเลยค่ะ
เออซื้อกับข้าวกับคนตักบาตรครับคนก็จะไปสรรข้าว
โอ้บ่ได้ซื้อเลยบ่รู้จักแหม
เออไปไปสั่นทางไหน
อีกหกเจ็ดกิโลก็ประมาณหกเจ็ดกิโลนะครับ
โอ้พอดีล่ะเดี๋ยวผมไปดักอยู่นี่
เออตาขาว ข้อยเฮ็ดกับข้าวมาหลายอยู่เดะ
เอออ๋อ
เอากับข้าวเออเป็นถุงมาอยู่ในถุงบ่กับข้าวมีอยู่
บ่ขนมบ่ขนม
กับข้าวแหมกับข้าวอยู่ในถุง
ญาติโยมก็ จากอยากจะ
เออ
ตักบาตรครับทุกคนก็บ่ฮู้ครับเพิ่นอาจ
นั่นๆๆอยู่ข้างล่างอ่ะบ่
ก็เลยบอกเพิ่นเพิ่นก็
นั่นๆๆเอาออก
นั่น
ข้างล่างน่ะเร็วๆเพิ่นมาแล้ว
เพิ่นกำลังหาอยู่ ตอนนี้เพิ่นก็ใกล้จะมาฮอดแล้วพุ่นไปอยู่ตรงกลางพุ่นนะครับ
ครับ
ตรงกลางพุ่นไปยืนอยู่หม่องกลางอันนั้นน่ะบ่เป็นกลางเลนนะกลาง อันนี้ครับครับนั่นแหละครับบ่เออ
เพราะว่าเขาก็บ่ได้นั่นบ่ได้นั่นเลยเอาแต่กลับหั่นน่ะตา เขาบ่ได้บ่มีหยังใส่ให้เพิ่นแหม
เอาแต่เข่าก็ได้เอาแต่เข่าใส่ก็ได้ครับบ่เป็นหยังแต่ใส่หยังก็ได้คือกัน
ใส่บาตรมีอยู่บ่
นี่เดี๋ยวเพิ่นถือบาตรเลย
เออยกของเขามาเลยค่ะตา
เอาเลยครับไปเลยเฮีย
ของเขากับเขามาเลย มีถุงยางใส่อยู่บ่แม่นบ่
ไม่ได้ใส่ประสาท
ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับ <laughs> ตอนนี้พระอาจารย์ก็มาเข้าไปไว้นะครับอ่า
เตรียมกระทันหัน เตรียมกระทัน
สาธุบุญรักษาเด้อมามามาตาตา
ครับตอนนี้พระอาจารย์ก็ได้ รับบิณฑบาตจากญาติโยมที่ตั้งใจมา ตักบาตร เพื่อเป็นกุศลต่อตัวเองครับทุกคนก็ใครดูคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำขอให้รวย
ค่ะ
ไปงานมา
บ่ค่ะพอดีวันหยุดค่ะวันอาทิตย์
โอ้บ่เคยเลยมาตักบาตร
อายุมันนองสุขังพลังเด้อ
แนวขาวเลยครับ แนวขาวเลยแนวขาว
กระไรแห้งแล้วล้มพอแล้วล้ม วางเลยครับถวายแล้ววาง
น่าจะไปใส่ครับนี่ ที่บอกรถหน้านะ โอ้คนขับรถพ่วงเลยครับทุกคนที่ไปไหนก่อนไปให้งาน
ไปเอาใต้ไปลงครับไปผู้เว่ย
อ๋อเห็นเพื่อนก็เลยซื้อน้ำมาถวายบ่ อ๋อเพื่อนเห็นพระอาจารย์ก็เลยลงมาซื้อน้ำมาถวายพระอาจารย์ครับทุกคน ก็เป็นภาพบรรยากาศประทับใจครับทุกคนก็ที่นี่ก็อยู่ บ้านเอราวัณครับ ครับนี่ก็
ขอให้นะพระอาจารย์ รับได้ที่ใหม่
เนี่ย
นี่ก็เป็นอีกภาพบรรยากาศหนึ่งครับที่น่าประทับใจภาพหนึ่งครับทุกคนก็ นะครับก็พระอาจารย์ก็ได้รับบิณฑบาตจาก แล้วก็ญาติโยมก็ได้ถวายน้ำครับ
รถใส่ของไว้
ตอนนี้ก็ได้ถึงแล้วท้าวเวสสุวรรณครับทุกคนวังปู่แดงครับทุกคน ก็ จะอยู่ริมถนน ที่มีป้าย ไปอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปที่อำเภอหนองหินครับ เส้นทางนี้ก็จะไปที่จังหวัดเลยครับอีกจังหวัดเลยก็คงอีกไม่ไกลครับก็คงจะถึงครับทุกคน ก็ติดตามกันไปเรื่อยนะครับ อาจารย์แบบไม่ได้ใส่นี่
บ่ฮู้แล้วมันบินมาแต่ไสบ่ฮู้
เอา
เขาว่ามันบินมาใส่
<laughs>
บินมาใส่กูอันเสือ
โอ้
เจ้าของเจ้าของเอาบินมาใส่
ต้อง ต้องบอกว่าบ่แม่นศรัทธาแต่ญาติโยม
ขนาดสัก
อันนี้เออตัวอย่างก่อนนี่
ซูรันกาเดอร์มันบ่
นี่ว่ากระรอก
กระรอก
<laughs> ว่ามันกระรอก
ซูการไรเดอร์เนาะ
เออ
บ่มาแต่ไส
มันมักม่วนครับที่มันที่ม่วนเข้าไปอยู่
กระรอกบ่บินเด้แต่นี่บินได้อยู่บอก
เดินเดินจากริธุดงค์มาอยู่ดีมาเกาะเสือไหมเกาะผา
อืม
เนี่ย
ว่าคือเนาะ
เอามาเกาะผาดี
<laughs> ตอนนี้อาจารย์ก็นั่งพักแล้วก็มีญาติโยมมาถวาย ภัตตาหารแล้วก็ถวายน้ำครับทุกคนเพื่อเป็นกุศล และเป็น บุญบารมีเพื่อจะมีโชคมีลาภอะไรประมาณนี้ครับความศรัทธาของญาติโยมก็ล้นหลามครับ
อาจารย์โยม หาที่วัดไอ้ที่วัดอาจารย์โยมแม่เลยว่าจะไปวัดอีกวัดหนึ่งก็เลยมาเห็นพอดีค่ะมีโอกาสได้มาเจอพอดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
กราบนมัสการ สวัสดี
เอราวัณครับคนละมือ
มากันสามค่ะ ว่าจะไปวัดผาใหญ่ มีกองไว้ หล่อพระ พระทองคำอย่างนี้น่ะ
เดินด้วยครับ
โยมแม่ก็เลยมีโอกาสมา เจอพอดีค่ะ
อ่าอ่ายกมาเลย
โอ้มันไม่เสือ
มา ครับผม
เราชาวคณะ
เพิ่นเดินทางต่อ
มากันทั้งหมดจะคนเหรอ
สามคนจ้า
คนนี้บ่
รถแม่ไปตามเขาที่ไหนคะ
จะไปวัดที่บ่เจ้า
ไปวัดกันที่ไปเรียนไอ้ไอ้อาจารย์เขียนย่านให้แน่ค่ะไปอยู่จ้าไปอยู่
ไปอีกบ่เจ้าไป อยู่ค่ะ
ยกดีน้ำขออยู่บ่ล่ะ
เอาถ่ายรูปให้เนี่ย ลูกกันเลย ไปค่ะไปค่ะมีโอกาสก็ไปคือเก่าละจ้า บ่ลืม บ่พักกับบ่ลืมด้วยบ่ลืมนะจ้าบ่ยอม
ถ้าไม่รวยไม่ยอม ไม่รวยไม่ยอม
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 เออจะเดินทางต่อแม่นบ่เจ้าค่ะ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
อ๋อจ้าค่ะบ่
สาธุสาธุ
นี่ครับญาติโยมก็ได้มาเอ่อเอาน้ำมาถวายพระอาจารย์ครับ ร่ำรวยนะครับเด้อ นี่ครับทุกคนพระอาจารย์ให้พร แกสำหรับญาติโยมที่มา ที่นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาที่เอ่อ เอ่ออะไรนะตำบล ใช่ไหมครับเทศบาลตำบลผาอินแปงครับแล้วก็มีป้ายบอกว่าไปวัดถ้ำข้าวสารหินครับ เลี้ยวซ้ายตอนนี้ก็จะเป็นเอ่อประตูโขงครับเทศบาล ตำบลผาอินแปง ก็จะมีข้างหน้าก็จะมีญาติโยมที่มาคอยใส่บาตรให้กับพระอาจารย์ที่รู้ข่าวจากเพจนะครับหรือจากช่องต่างๆที่ เอ่อนำพระอาจารย์หลินเสนอให้กับทุกคนที่ยังไม่รู้จักได้รู้จักกับท่าน เพราะท่านเป็นคนที่เป็นพระที่ไม่ใช่คนเป็นพระที่เผยแพร่ศาสนา เอ่อเผยแพร่ให้ ญาติโยมทั้งหลายเนี่ย ทำใจเย็นเย็นแล้วก็นั่งสมาธิ ทำบุญสวดมนต์สวดบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็จะไปคุยกับชาวบ้านกันครับว่า เขามีความรู้สึกอย่างไรครับทุกคนเดี๋ยวจอดรถก่อน นี่ก็เป็น ญาติโยมที่เงียบครับ
มันน่าจะงง
มาสามครับ
โอ้ยน้ำสีแดง ทางรถ
นั่งรถครับ
ปูตบหัวให้โอ้ยปู
บอกคนนี้ด้วยล่ะว่าอันข้อหวยแน่มาที่
เออข้าเอาข้าหวยในตี
เมียนเพื่อนเพื่อนกับอันยางพัน
ข้าหวยในจ้าตี
ครับ
โอ้จ้าถู
<laughs>
เอาเอาใกล้ๆนี่ก็ค่ะข้างใกล้ๆเลย
ได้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 
จ้า
เดี๋ยวมีคนเก็บ
ครับนี่ก็เป็นญาติโยมอยู่ที่
จ้า อ่ะข้อหวยในจ้าไปตีข้อหวยในตี
แมนคอหัว
โอ้ข้อหัว
<laughs> คอหัวมันไม่คอหวยเด้
หวยโอ้ย
ผมบอกว่าให้คอหัวแล้วมันไม่คอหวย
จ้า ให้เป็นข้อหัวให้
ฟังผิด <laughs>
โอ้ดีค่ะ
นี่ก็เป็นญาติโยมที่
จะมันดีค่ะคุณหลายเนาะ
มาต้อนรับและถวายน้ำ
นี่เก้าเอราวัณแล้วเนี่ยเก้าจังหวัดเลยแล้วเนี่ยนะ
โอ้ยเฮ้ยอีตั้งหกไก่ไก่ไก่เติบ
เข้าแล้ว
ไอ้นี่มันเขาเรียกอะไรเอราวัณ
ค่ะ อันนี้เอราวัณอำเภอเอราวัณค่ะ
อำเภอเอราวัณนะ
ตำบล สี่สิบกิโล
สี่สี่สิบกิโลฮอดถึงเลยค่ะ
พรุ่งนี้น่าจะถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึงว่ะ
พอถึงยี่กำหนดถึงวันที่ยี่สิบเก้ารู้มั้ยเหรอ
เออถึงรางวัลเลย
ดวงเออ
ไม่ใช่ถึงที่นู่น <laughs> นี่ครับตอนนี้พระอาจารย์ก็ได้
องแรกแม่นบ่จ้าแรกแม่นบ่องแรกบอกคุณพ่อ
เดิน ครับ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 
โอ้เพิ่นพ่อหัวให้โอ้เพิ่น
คอแห้งๆเด้อผมไม่ขอเลขเด้
เออจ้า
คอหัว นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศความ ปลื้มปิติของญาติโยมที่ได้เห็นพระอาจารย์ลินสุจิตโต ได้เดินผ่านและก็ได้ต้อนรับ พระอาจารย์
ประเคนน้ำกันนะครับประเคนน้ำ
นะเอ้ยเกือบหัว เกือบ ตีคอแห้งตื่น ครับนี่ก็การ
ผู้ชายช่วยหยิบน้ำด้วยนะครับผู้ชาย
โอ้ใช่
ด้วยนะครับ
เออ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งครับของญาติโยมครับนี่ครับ เราก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้กับทุกคนได้เห็นครับทุกคน ครับตอนนี้ก็โอ้โห อ่า ญาติโยมได้ก็ได้ออกมาถวายน้ำกันอีกเช่นเคยครับทุกคนตอนนี้ก็ เยอะแยะมากครับโอ้ดูบรรยากาศการ ญาติโยมได้ออกมาเดี๋ยวเราไปถามกันดีกว่าว่าเป็นยังไงความรู้สึกยังไงบ้างครับ ครับสวัสดีครับ <laughs> อ่าสบายครับ
คนหัวลูกยังเป็นบุญหลายเนาะ
ว่าอีกสี่โลเพิ่นสิสันเขาเด้อถ้าไปตามไปรับพร
ใส่ค่ะอยู่ใส่ สันหัวใส่จ้า
บ่ฮู้สี่โลนี่แหละ เออเพิ่นเพิ่นเน้นว่าสี่โลครับ
บุญหลายบุญหลายซ้ำนี่ก็ดีใจ
ครับ ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศครับทุกคน นี่เป็นภาพบรรยากาศที่ประทับใจมากครับทุกคน ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรอข้างหน้า ไปรอข้างหน้ากันครับโอ้ เป็นภาพบรรยากาศที่สุดยอดมากครับ ให้ความ ต้อนรับอย่างดีครับทุกคนนี่ก็จะเป็นญาติโยมที่นั่งรอถวายน้ำ เราไปข้างนู้นดีกว่าครับ นี่มาจอดเด็กน้อยก็มีครับทุกคน เด็กน้อยก็มี เออเด็กน้อยเขาเป็นตาหักแท้ ครับเอานมให้เด็กน้อยดีกว่าครับอ่า
ขอบคุณคุณลุงหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ก็ ครับพระอาจารย์ครับกำลังจะมาครับทุกคน
ยา
ประเคนได้เลยนะครับ จับประเคนไว้เลยครับจับประเคนไว้เลย
<laughs>
เส้นขาวแม่ต้องไปอยู่เส้นขาว ค่ะก็หวังให้หน่อยค่ะขอค่ะ สาธุค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ
ตอนนี้ก็มีญาติโยมโห หลั่งไหลกันออกมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเพื่อจะมาตักบาตรและก็ถวายน้ำให้แก่พระ อาจารย์ลินสุจิตโตครับทุกคนนี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่น่าปลื้มใจมากครับทุกคน
วางไว้เลยครับ วางไว้เลยเดี๋ยวมีคนเก็บครับ
นี่ครับเดี๋ยวเราไปที่นี่ดีกว่า ไปยากครับไปยากนี่ โอ้โห โอ้โห
วางไว้เลยครับ
นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ ให้ทุกคนได้รู้ครับวันเช้าเป็นวันที่ห้าการเดิน จาริกธุดงค์ไปอำเภอ ภูเรือครับไปที่วัดป่า ห้วยลาดครับนี่ครับ ข้างหน้าทุกคนที่เห็นนี่ก็จะเป็น มีญาติโยม มารอรับตักบาตรตักแก แล้วนี่กล้องจะสั่นไปหน่อยป่ะครับทุกคน ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่ชื่นมื่นครับ นี่ครับก็มีญาติโยมออกมาเยอะแยะมากมายครับทุกคนอ่าเป็น ไม่น่าเชื่อว่า ชาวบ้านแถวนี้ก็รู้จักพระอาจารย์หลินสุจิตโตครับเดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันเลยครับเพราะว่าจะถ่ายภาพบรรยากาศไกลๆครับเพื่อจะให้ทุกคนเห็นอำเภอ อะไร อำเภอเอราวัณอ่าใช่ครับทุกคนอำเภอเอราวัณแล้วก็มาอยู่ที่นี่กันดีกว่านี่คันนี้ครับ อันนี้ อ่า นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของ โอ้รถสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ ครับตอนนี้ก็พระอาจารย์กำลังเดินมาครับ
ค่าแห่น้ำเลยจ้า
มาครับมาสวัสดีไทยครับ ฮะ ก็มีใคร
เห็นด้วย
ทัน โอ้ผมรู้เป็น
สาธุสาธุขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง
นะครับ